ก่อนอื่นเลยอ่ะกูต้องขอโทษล่วงหน้าก่อนเลยวะถ้าหากเนื้อหาในคลิปเนี้ยมันทำให้เกิดดราม่าหรืออะไรขึ้นมา กูไม่ได้อยากให้ทุกคนไม่สบายใจนะเว้ยในเนื้อหาที่กูกำลังจะพูดในวันเนี้ยมันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของกูเท่านั้นอ่ะมึงเข้าใจปะว่าแบบความคิดเห็นส่วนตัวเว้ยและหัวข้อในวันนี้เว้ยกูจะมาพูดถึงความ woke ในวงการหนังกันเว้ยในยุคเนี้ยคนแม่งเปิดกว้างเรื่องทางเพศกันมากอะทั้งทางเพศสีผิวและอื่นๆอีกมากมายอะทำให้กูรู้สึกว่าสุดท้ายอะทำไมวงการหนังอะเหมือนยัดเยียดความหลากหลายตรงนี้มามากเกินไปกูไม่รู้หรอกนะว่าสิ่งที่เขาทำอะมันได้กระแสได้เงินได้ความสนใจจากคนอื่นๆมากแค่ไหนอะแต่สำหรับกูอะมันมีได้เว้ยแต่มันไม่ควรเยอะขนาดเนี้ยกูถึงได้บอกก่อนหน้าเนี้ยกูไม่ได้มีเจตนาที่จะว่าใครนะเว้ยกูอยากจะเป็นกลางเป็นกลางในมุมมองของกูอะเข้าใจปะคือในยุคสมัยเนี้ยหนังหรือวงการบันเทิงอะค่อนข้างยัดอะไรพวกนี้มาเยอะเกินไปว่ะแล้วกูแบบกูอยากออกมาพูดในมุมของกูจริงๆอะว่ากูรู้สึกแบบเหมือนเราโดนยัดเยียดแรกๆอะมันก็น่าจะโอเคนะกูว่าแต่หลังๆอะมันเริ่มเยอะเกินไปว่ะ กูจะบอกอีกครั้งนะเว้ย กูไม่ได้มีเจตนาที่จะมาว่าร้ายใครทั้งนั้นนะกูแค่อยากพูดในมุมมองของกูเพียงคนเดียวเขายัดเยียดเข้ามามากๆเลยนะเว้ยในยุคนี้คือหนึ่งเลยเว้ยเรื่องสีผิว คนผิวดำเนี่ย เดี๋ยวกูยกตัวอย่างหนังให้ดู 2 เรื่องนะเว้ย คือเรื่อง Spiderman Into Spider-Verse อะกับ The Little Mermaid อะมึงว่า 2 เรื่องเนี้ยมีอะไรที่มันเหมือนกัน คือตัวละครเอกอะเป็นคนผิวสีถูกปะแต่ว่าตัวละคร Miles Morales อะที่เป็น Spiderman อะมันถูกสร้างขึ้นมาใหม่เว้ย มันไม่ใช่ Peter Parker ที่เป็นคนผิวขาวอะแต่มันคือ Miles Morales อะคือเด็กผิวสีที่กลายเป็น Spiderman อะมึงเข้าใจปะแต่ The Little Mermaid อะมันสร้างมาจากแอนิเมชันเรื่องหนึ่งที่ในชื่อเรื่องเดียวกันอะ Little Mermaid อะแต่มันเป็นแบบว่านางเงือกผิวขาวอะแล้วพอมาอยู่ในวงการหนังอะภาพยนตร์อะตัวละครแอเรียลอะถูกเปลี่ยนจากคนผิวสีไปให้กลายเป็นผิวดำอะเออกูเข้าใจแหละว่านักแสดงเขาอาจจะมีความสามารถในการร้องเพลงที่ดีแต่แบบบางทีเว้ยมันก็ควรที่จะเคารพต้นฉบับบ้างอะเข้าใจปะนี่คือสิ่งที่กูแบบคาใจแล้วก็อยากจะพูดเว้ยในความแตกต่างของจุดเนี้ยและที่ผ่านมาเว้ยเร็วๆเนี่ยกูได้ยินข่าวมาว่าเจมส์บอนด์น่ะกำลังจะเปลี่ยนตัวละครให้เป็นผู้หญิง แล้วเป็นคนผิวสีเว้ยเนี่ยมึงเห็นภาพปะถ้ามึงแบบเห็นเจมส์บอนด์อะในภาพของความทรงจำมึงอะจะต้องเป็นชายผิวขาวรูปหล่อเข้าใจปะกูไม่ได้เหยียดเพศนะไม่ได้เหยียดสีผิวไม่ได้เหยียดอะไรทั้งนั้นอะแต่กูอยากให้เห็นภาพรวมเว้ยว่าตัวเจมส์บอนด์อะมันควรเป็นผู้ชายผิวขาวคนอังกฤษอะมึงเข้าใจปะกูไม่รู้ว่าทางค่ายหนังอะพยายามจะสร้างความแตกต่าง หรือว่าอะไรยังไงนะเว้ยแต่แบบตอนนี้มัน woke เว้ยความรู้สึกกูแม่ง woke มากๆคำถามของกูในตอนนี้เลยนะ มันยังน่าติดตามอยู่หรือเปล่าเจมส์บอนด์ในรูปแบบผิวสีแบบนั้นนะเอามันอาจจะออกมาดีก็ได้เว้ยกูไม่รู้อนาคตหรอกแต่ว่าในตอนเนี้ยกูยังมองว่ากูยังภาพจำแบบเป็นเจมส์บอนด์คนหล่อผิวขาวอะไรประมาณเนี้ยเข้าใจปะแต่ไม่ใช่ว่าคนผิวดำไม่ดีเลยนะเว้ยมึงเคยดู Black Panther ปะมันเป็นตัวละครแบบที่ทั้งเรื่องมีแต่คนผิวสีอะซึ่งมันออกมาดีแล้วก็โอเคมากๆอะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคนผิวสีมันไม่ดีนะเว้ยมันอยู่ที่ว่าบทและการปูเรื่องอะเข้าใจปะถ้าบทมันส่งให้คนผิวสีดูเป็นตัวเอกตั้งแต่แรกอะมันจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเว้ยอย่าง Black Panther แม่งดีมากๆอะมึง get ปะถ้ามึงให้ Black Panther เป็นคนผิวขาวอะมันจะคิดยังไงวะแบบ ชายอเมริกาผิวขาวอะมันก็ไม่ใช่ Black Panther ถูกปะ นั่นแหละ มันอยู่ที่บริบท อ่ะ ล่าสุดเลย Starwars เว้ย เอาโคไลท์เหรออะคะอะไรสักอย่างอ่ะ นั่นแหละ ซึ่งกูไม่ดูเว้ย เพราะกูรู้สึกว่ามัน woke เกินไป แล้วก็มีข่าวที่นักแสดงอ่ะออกมาแรปด่าคนปะเออ น่าจะแรปด่าคนที่บอกว่าเหยียดเธออะใช้คำว่าเธอไม่ได้สิ ต้องใช้คำว่า him หรือ they อ่ะ เพราะว่าเขาใช้คำว่าเขาเว้ย เข้าใจปะเขาไม่ได้ระบุเพศตัวเองอ่ะ เขาเป็น LGBTQ+ อะกูไม่ได้มีปัญหากับเขานะ ไม่ได้มีปัญหากับคนประเภทนี้ด้วย แต่กูมีปัญหาแค่แบบว่าทำไมอ่ะทำไมเขาถึงไม่ยอมรับความจริงอ่ะ ที่แบบว่าบทมันไม่ได้ส่งให้ตัวเขาเป็นแบบนั้นอ่ะ เข้าใจปะเออ แล้วจะมาโทษผู้บริโภคก็ไม่ได้นะเว้ย ผู้บริโภคอ่ะก็เป็นคนบริโภคสิ่งที่เขาผลิตออกมา ก็ควรจะยอมรับในสิ่งที่ผู้บริโภคพูดออกไปเว้ย เข้าใจปะกูไม่ได้บอกว่าผู้บริโภคเป็นพระเจ้านะ แต่แบบมันอยู่ที่บริบทของบทหนังตัวละครอะไรประมาณเนี้ย จะใช้คำว่ายังไงล่ะ เขาพยายามยัดเยียดให้เราเข้าใจในตัวเขามากขึ้นงั้นเหรอ ไม่เว้ย ทุกคนน่ะเปิดรับอยู่แล้ว แต่มันอยู่ที่บริบทของบทหนัง การใช้งานเว้ย อะไรประมาณเนี้ย ส่วนตัวกูนะ ไม่ได้ต่อต้านกับความหลากหลายทางเพศ สีผิว หรือเชื้อชาตินะเว้ย กูก็เป็นคนเอเชียคนหนึ่งอะที่แบบว่าอาจจะโดนเหยียดก็ได้ ถ้าหากไปในฝั่งยุโรปอะไรประมาณเนี้ย ที่กูทำเนื้อหาความ woke ในวันเนี้ย กูไม่ได้ต้องการดราม่าหรือไม่ได้ต้องการอะไรเลยนะเว้ย กูแค่อยากจะพูดในมุมมองของกูเว้ย ที่แบบว่าอยากให้ผู้ผลิตเลิกทำอะไร woke ๆได้แล้วอะใส่ได้นะความหลากหลายอะแต่ต้องอยู่ที่บริบทว่ะจริงๆนะ สร้างตัวละครผิวสีขึ้นมาใหม่เลย ให้แบบมันโอเค หรือสร้างตัวละคร LGBT+ อะให้มันโอเคอะแค่เนี้ยก็จบแล้วเว้ยทุกคนรับได้ ทุกคนมีความสุข ทุกคน happy เว้ยตอนเนี้ยกูก็อยากรู้เหมือนกันเว้ยว่าทุกคนน่ะคิดยังไงกับความ woke อะมันทำให้วงการภาพยนตร์อะมันสร้างสรรค์ขึ้นหรือเปล่า หรือว่าทำให้วงการภาพยนตร์อะดู drop ลงเว้ยกูอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนน่ะเข้าใจปะกูเปิดรับมากๆอะก่อนสุดท้ายแล้วเว้ยกูอยากรู้จริงๆว่ะว่าการที่ใส่ความ woke เข้าไปอะอย่างความหลากหลายความแตกต่างอะไรประมาณเนี้ยมันทำให้หนังหรือภาพยนตร์มันสร้างสรรค์ขึ้นหรือเปล่าอะหรือว่าในยุคเนี้ยมันใส่มากเกินไปจนทุกคนรู้สึกเบื่อกันแล้วอะเข้าใจปะกูไม่ได้อยากทำให้ใครจริงย้ำอีกครั้งว่ากูขอโทษนะเว้ยแต่เรื่อง woke อะมันต้องพูดจริงๆว่ะกูจะพูดอีกรอบนะเว้ยว่าเนี่ยเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของกูเท่านั้นอะใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูเว้ยขอบคุณที่เข้ามาดูว่ะขอให้ทุกคนน่ะมีรอยยิ้มและมีความสุขนะเว้ยบ๊ายบาย